สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับรอบเช้านะครับรับจิบกาแฟเบากับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับ300แล้วเช้าอีกเช่นเคยนะครับนะเช้าเช้าเลยพี่เช้าเช้าสกิดได้เลยเนี่ยนะสกิดนี่พร้อมติดให้เสมอนะครับมาลองดูสิพี่นะครับนะมีอะไรให้พี่ๆได้เราใจบ้างนะครับในช่วงนี้ก็นะครับนะสนใจไหนพี่นะครับโทรเข้ามาหาผมได้เลยพี่นะพร้อมรับสายเสมอนะครับเพราะว่า300ราคานี้นะครับใครไวใครได้พี่ช่วงชิงจังหวะเอานะครับนะเจ้ายุทธภพเป็นของพวกพี่นะครับมาเริ่มเลยแล้วกันรายการแรก รายการแรกพี่นะผมประเดิมด้วยหลวงพ่อเดิมเลยดีกว่านะครับหลวงพ่อเดิมครับพี่ โอ้ยเนื้อสวยนะ นะครับหลวงพ่อเดิมเนื้อสวยนะ2482นะครับ2482นะครับหลวงพ่อเดิม สวยเดิม ธรรมชาติ นะครับนะสวยเดิมธรรมชาติครับพี่นะเหรียญรูปไข่ หลวงพ่อเดิมครับพี่300 บาทนะครับองค์นี้พี่นะขอ300ไปต่อนะครับสำหรับองค์ต่อไปนะครับพี่ดูนี่ องค์นี้เป็นพระเปิมครับพี่นะครับนี่ผิวนี่ฝุ่นเลยพี่นะครับผิวพรรณนี่ฝุ่นจับคลึกเลยพี่เฮ้ยนะแต่เนื้อธรรมชาตินะเนื้อนี่เนื้อโซนนี้เลยพี่นะครับเนื้อโซนธรรมชาติของเขา โอ้ปฏิเสธไม่ออก ราคาเบาๆพี่300 บาทนะครับพระปิตานะอันนี้เป็นรูปทรงพระปิตาของท่านเลยนะครับนะปิดตาครับพี่เนื้อผงยานะ นะครับปิดตาเนื้อผงยาครับพี่นะครับหลังนะพี่นะด้านหลังก็จะเป็นรอยจานยันของท่านนะครับเอา300พี่นะครับเบาๆกระชากรอบเช้าๆนะครับนะเบาๆเลยพี่กระชากรอบเช้าๆ300 บาทนะครับพระปิตาโอ้นี่สวยจริงนะครับนี่สวยจริงไม่ต้องอิงนิยายนะครับสายใต้แน่นอนพี่สำริดเงินนะครับในยันนี่มาเป็นเส้นเลย เห็นไหมยันนี่มาเป็นเส้นเลยพี่ไม่จัดได้ไงอะ300 บาทนะครับโอ้โหปิตาสายใต้เนื้อสำริดอะพี่เนี่ยไม่จัดได้ไงนี่ดูเนื้อตรงนี้เนี่ย นี่พี่ดูเนื้อตรงนี้เนี่ย นี่ครับที่เขาบอกว่าสุดจริง เห็นไหม นี่ดูเนื้อตรงนี้เนี่ยที่เขาบอกว่าสุดจริงครับพี่ ไม่ต้องอิงนิยายเลยพี่หนึกเลยเนี่ย แนววัดระฆังครับพี่เนี่ยครับหนึกเลยพี่วัดระฆังเลยนะ หนึกนุ่มดูง่ายสบายตาเนี่ยครับหนึกนุ่มดูง่ายสบายตาเลยพี่300 บาทนะครับวัดระฆังพิมพ์ลึกครับพี่ นะครับ300 บาทดูดิรูปทรงคล้ายเจดีย์นะโหสวยมากพี่พิมพ์นะพิมพ์ท่านเขาสวยมากนะครับแล้วก็องค์นี้ องค์นี้จะเป็นพระรอดนะพี่นะพระรอดนะครับด้านหลังเขียนว่าวัดมหาวัน เนี่ยพระรอดนะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเขาเขียนว่าวัดมหาวันเนี่ยพี่นะพระรอดนะพระรอดองค์นี้เอา300สวยเกินโอ้โหสวยเกินต้านนะครับนะสวยกว่านี้ไม่มีแล้วนะนะครับสวยกว่านี้ไม่มีแล้วนะแล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็นโอ้โหพี่ดูความเก่าดินะพี่ลองดูความเก่าเลย นี่ครับเก่าสุดๆแบบฉุดไม่อยู่นะ เห็นไหมเป็นพิมพ์ทรงพล เนี่ย โอ้โหพี่ราคา300นี่น่าจัดมากนะราคานี้ไม่ได้มีบ่อยๆ300 บาทคือใครไวใครได้อะน้ำช่วงชิงกันได้เลย300 บาทนะครับสมเด็จยอดขุนพลพี่ เนี่ยสมเด็จยอดขุนพลพี่300 บาทนะครับองค์ต่อไปนี่พี่ได้ยักษ์วัดละมุด พี่ดูผิวพรรณพี่ดูธรรมชาติได้เนี่ยพี่ๆลองดูนะผิวพรรณดูธรรมชาติดูการเทหล่อโบราณนะครับแล้วเราต้องจับจังหวะได้เลยพี่นะว่าเทหล่อโบราณเป็นแบบนั้นแบบนี้นะครับเนี่ยเดิมๆนะ ไม่ต้องไปปฏิเสธไม่ต้องไปรอลุ้นไม่ต้องไปอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับชัดเจนมาก300 บาทนะครับยักษ์วัดประมุด300เท่านั้นนะครับนะที่หวั่นไหวปะต่อเลยนะครับองค์นี้ องค์นี้ก็เนื้อสวยจริงเลยพี่นะครับนะนี้จะเป็นสี่ชาย นะสี่ชายดูจีวรคว่ำเนี่ย เอ้าสี่ชายจีวรคว่ำเม็ดขี้ตานี่เป็นเม็ดกลมบล็อกเลยนะ นะครับดูเนี่ยรอยเดือดเนี่ย ไม่มีช่อมีแต่รอยเดือด เนี่ยสวยสมบูรณ์แบบนะครับพี่จ๋าสวยสมบูรณ์แบบ เนี่ย300 บาท นะครับสวยสมบูรณ์แบบนะ300 300แล้วก็องค์นี้เนี่ยสำหรับองค์นี้จะเป็นหลวงปู่แหวน นะครับพี่ หลวงปู่แหวน เนี่ย นะหลวงปู่แหวนเอาไป300นะปู่แหวนนะพี่โอ้โหพี่ผ้าอย่างนี้ไม่แท้ไงอะดูดิ300ราคาเช้าเช้าพี่นะครับเช้าเช้านะครับ300 บาทนะครับ แล้วก็องค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็น พระลือโขงวะ เนี่ย ผมว่าน่าจะใช่นะพระลือโขงนะโอ้โหร่องรอยเนื้อร่องรอยธรรมชาติของเขาพี่นะเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะดูดิพระลือโขง ลือโขงเอา300พระสายเหนือแบบเขาเรียกเหนือแบบ 100% นะนะครับไม่ใช่เหนือธรรมดาเหนือ 100% นะ300 บาท นะครับ300แล้วก็ปูโต๊ะเนี่ยอยู่ในกรอบเนี่ยโอ้โหพี่ดูคราบเนี่ยดูคราบร่องรอยการใช้พี่ดูร่อง สังเกตจากปูโต๊ะนี่เขาชอบดูร่องนิ้วเนี่ยครับได้ไหมนิ้วจะเป็นร่องเลยพี่เอานี่ค้างไว้ดูที่นิ้วเนี่ยนิ้วเป็นร่องเลยนะครับหลังยันนี่ด้านหลังเขียนว่าอะไรเนี่ยหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีอันนี้จะเป็นพิมพ์เล็กใช่ไหมเนี่ยอยู่ในกรอบเก่าๆเลยพี่กรอบเก่าสถานฟ้าเลยนะ300เท่านั้น300 บาทนะครับแล้วก็เป็นสิงห์นะพี่เนี่ยวันนี้เป็นสิงห์ไม้แกะนะครับหลวงพ่อหอม นะครับเป็นสิงห์ไม้เขาเรียกไม้ดำอะไรไม้งิ้วดำอะไรอย่างงี้ไหมไม้งิ้วดำอะไรไม่ดำไปดำเป็นถ่านเลยพี่ เนี่ยไม่ได้ดำธรรมดาดำเป็นถ่านเลยนะ เอา300 บาทนะครับสองขวัญ300ไอเนี้ยพระกิ่งเนี่ยพี่พระแท้เลยนะนะครับเนี่ยดูดิอันนี้คือพระแท้แลดูให้เลยนะครับเป็นพระกิ่งนะซึ่งอย่างเงี้ยพี่ลองช่วยผมหาที่นะบางทีผมอาจจะมีความรู้ที่ไม่ลึกซึ้งนะครับก็แบ่งปันให้พี่แล้วกันพี่ทั้งรอยจานทั้งต่อโค้ดเลยพี่นะครับแท้1,000,000%นะครับเนี่ยแต่หาที่ไม่เจอเนี่ย นะครับพี่หาที่ไม่เจอนะครับ300 บาทนะครับ300คือ300นี่ได้พระดีๆนะนะครับคือ300พี่ได้พระดีๆนะครับแล้วก็องค์นี้ก็พระสวยนะครับองค์นี้จะเป็นปู่สุขครับพี่นะครับรูปทรงสามเหลี่ยมนะครับปู่สุขครับพี่นี่รอยจานเดิมเนี่ยนะครับดูร่องรอยการจานนะพี่นะนี่คือจานเดิมๆนะครับหลวงปู่สุข เอา 300 บาทนะครับปู่สุข300นะปู่สุขปากคลองมะขามเท่ากับพี่นะครับองค์ต่อไปนะครับองค์นี้เป็นหลวงพ่อนะครับนะโอ้โหพี่เอ้ยเดี๋ยวหลวงพ่ออะไรนะหลวงปู่ชูวัดนาคปก เห็นไหม รอโบราณนี่พี่หลวงปู่ชูวัดนาคปกเนื้อเหลืองอมเขียวเลย300 บาทนะครับเนื้อเหลืองอมเขียวเลยพี่แล้วก็องค์นี้เนี่ยสำหรับองค์นี้พี่นะเป็นพ่อท่านคล้าย เนี่ยพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์จ้ะพี่ โอ้โหพี่สวยเดิมธรรมชาติพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ นี่ครับเนี่ยเดิมๆเลยพี่300 บาทนะครับพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นี่ครับองค์ต่อไปนี่ครับนี่องค์นี้เนี่ยดูเนื้อเนี่ยนะครับพี่ดูเนื้อเนี่ยนี่ครับหลวงพ่อปานเนี่ยดูเนื้อได้นี่ครับนะองค์นี้เป็นพิมพ์เล็กเนี่ยพี่พิมพ์เล็กเนี่ยพี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับเนื้อเขาจัดจ้านดีกว่าพิมพ์ใหญ่นะโอ้เนื้อสุดยอดนะครับ300 บาทในที่หวั่นไหวเลยนะครับ300นะครับองค์ต่อไปนะครับหลวงพ่อโอภาสีพี่กิ๊บเลยนะ เนี่ย ดูผิวดูความคมดูความตึงของพื้นผิวโลหะดูธรรมชาติ2497 300 บาทนะครับ2497นะ300 บาทนะครับ องค์นี้พี่นะครับเป็นพระสมเด็จ ซึ่งต้องคงไว้ของความสวยนะครับเขาสวยจริงอ่ะ เอาดูได้อะ ใช่ไหมคงไว้ของความสวยเนี่ยเขาสวยจริงพี่ลงรักเดิมด้วยนะนะครับแล้วดูปลาเขาเลยปลาที่ช้ำไปหมดแล้วพี่นี่ร่องรอยแขวนร่องรอยใช้งานจริงพี่นะมันต้องแบบนี้มันต้องแบบนี้ครับพี่หลังปลานะ300 บาทนะครับ300แล้วก็องค์นี้พี่นะครับองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อโตวัดเนินนะครับเนื้อสวยกว่านี้ไม่มีแล้วพี่นะครับสวยกว่านี้นะไม่มีแล้วนะดูเนื้อดิ เอาเนื้อเดิมอ่ะนะครับให้เนื้อแบบนี้สิพี่ดูเนื้อดิ อันนี้มวลสารแบบเขาเรียกอะไรแบบไม่ต้องไปค้านสายตานะแบบไม่ต้องไปค้านสายตา300 บาทนะพ่อโตวัดเนินนะ300แล้วก็พระชัยครับพี่นะพระชัยท่านเจ้ามาเนี่ยนะเนื้อสำริดครับพี่จานก้นสำริดจานก้นครับเนี่ยนะเป็นพระชัยครับพี่ท่านเจ้ามาวัดสามปลื้มเนี่ยสวยเดิมธรรมชาติ นะ300 บาทนะครับ คือว่าเราก็มาแบ่งปันของดีๆกันในยามเช้านะครับองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อเนียมครับพี่ อ้าวพ่อเนียมนี่เก่าจริงพี่ดูเนื้อดิเอาดูเนื้อดูไข่ดูธรรมชาติได้นะครับพี่ๆจ๋าดูเนื้อดูไข่และดูธรรมชาติได้นะครับหลวงพ่อเนียม สุดจริง300เนี่ยครับพ่อเนียมแล้วก็องค์นี้ครับพี่แนวซุ้มกอนะแนวซุ้มกอนี่เนื้อออกอมเทาเลยนะนะครับซุ้มกอเนื้อออกอมเทาเลยนะเทาเดิมเทาธรรมชาติแต่พี่นะร่องรอยลายนิ้วมือด้านหลังครับพี่นะครับในการกดนี่แบบโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับสุดยอดจริงๆสวยเดิมธรรมชาติ300 บาทนะครับสมเด็จแจวเรือครับพี่นะครับแจวเรือจริงๆนะดูร่องรอยคราบทองเนี่ย เห็นไหมดูร่องรอยคราบทองดิ แจวเรือ เนี่ย ฮะแจวเรือนะ โอ้พี่ดูอยู่ในกรอบนะเห็นไหม300พี่แจวเรือ นะครับแจวเรือนะ300 บาท นะครับ มาต่อนะสำหรับรายการต่อไปนะครับปากน้ำโอ้โหนี่เก่าจริงครับพี่นี่ครับพี่ดูภาพเนี่ยนะครับนี่เก่าจริงครับพี่นี่ครับปากน้ำเนื้อสวยมาก นี่ครับดูนี่ปากน้ำนะครับลึกด้วยด้านหลังนะครับไม่ใช่ธรรมดานะ300 บาทนะครับปากน้ำพระโตบางกระทิงครับพี่นี่ครับบางกระทิงปางมารวิชัยผมว่าน่าจะดูง่ายนะ สำหรับบางกระทิงองค์เนี้ย เนี่ยพี่ดูเนื้อดิดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงดูธรรมชาติดิดูหลวงพ่อโตบางกระทิง รอยปาดด้านหลังแม่ปาด หลังปาดก้นหยิบนะครับนี่คือสไตล์กูบางกระทิงเลยนะครับหลังปาดก้นต้องมีรอยเงืองขึ้นมานะพี่นะหลังปาดก้นหยิบ เนี่ยนี่คือบางกระทิงนะพี่นะปางมารวิชาไป500 บาทองค์นี้ขอราคานิดนึงนะพี่นะแนวขอ500 บาทนะครับนะตรงตามฟอร์มตามแบบมาตรฐานนะครับ500 บาท นะครับโอ้โหสวยจริงพี่นะขออนุญาตเขียนเลยเนี่ย500นะครับ ไปต่อครับพี่นะครับองค์นี้ครับพี่นะองค์นี้จะเป็นพระปิตานะพี่นะเนื้อว่านเนี่ยพี่นะครับหลังนี่ย่นเลยนะพระปิตาเนื้อว่านหลังย่นเลยพี่นะพิมพ์เล็กไอเนี้ยไม่มั่นใจพี่ว่าจะเป็นทางโซนไหนสายใต้หรือจะเป็นภาคกลางนะครับแต่พระแบบเดิมแน่ เดิมจนย่นอ่ะ300 บาท นะครับ300องค์ต่อไปนะครับสำหรับองค์ต่อไปนี่พี่นะเป็นองค์นี้เลยนี่ดูเนื้อเนี่ย ขุนแผนหน้าค่าย นะครับขุนแผนหน้าค่ายครับพี่นะครับโอ้โหสวยกว่านี้ไม่มีแล้วนะนะครับดูเนี่ย นะครับหลวงพ่อโหน่งครับพี่นะขุนแผนหน้าค่ายนะเนี่ยเดิมๆดูง่ายๆเดี๋ยวพี่ดูความลึกความคมความแห้งเดี๋ยว300นะขุนแผนหน้าค่ายนะครับแล้วก็หลวงปู่ทวดนะครับสำหรับองค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดนะครับก็ด้านหลังเขียนว่าวัดรอนพัทลุงครับพี่ปี09นะครับตัวยันชัดเจนนะคาบเบ้าชัดเจนนะครับรอยหล่อโบราณชัดเจน300 บาทนะครับราคาที่หวั่นไหว300นะครับองค์ต่อไปนะครับหลวงพ่อแพรนะครับหลวงพ่อแพรองค์นี้ก็เดิมดีนะครับเดิมธรรมชาติดีพี่ นะครับเดิมดีเดิมธรรมชาติดีนะพี่นะนะครับหลวงพ่อแพรพิกุลทอง300 บาทนะครับพ่อแพรพิกุลทองนะแล้วก็นาคปกครับพี่ นะครับองค์นี้เขาเรียกว่าเป็นปกนะครับนะเป็นปกนาดูนนะครับโอ้โหพี่เอ้ยนะปกนาดูนสวยเดิม นะครับสวยเดิมและธรรมชาติครับพี่นะครับพระปกนาดูน นาดูนเอา300พระปกนาดูนนะ300 บาทนะครับหน้าไว้ใช้นะครับหน้าไว้ใช้ครับพี่นี่ก็เหรียญแท้ดูง่ายนะครับเหรียญนี้เป็นของ เหรียญนี้เป็นของพุทธนะพี่นะพุทธอะไรนะพุทธไสยานุสรณ์วัดหาดใหญ่สงขลาปี15เอาไปใช้ได้เลย300แบ่งให้เลยพี่นะครับแท้ดูง่ายนะครับแท้ดูง่ายเลยแล้วก็องค์นี้เป็นหลวงพ่อโบยครับพี่โอ้โหสาแดงนี่ขึ้นมาจับเป็นเม็ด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 เลยไหมพี่นี่ครับนะองค์นี้นะ เห็นสาแดงไหมขึ้นจับมาเป็นเม็ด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 เลยพี่นี่ครับนะพระได้สวยได้เดิมและได้ธรรมชาติ องค์นี้ พ่อโบยนะครับพิมพ์ปกโพ300 บาทนะครับพระกิ่งอันนี้เป็นพระกิ่งที่ต้องใช้คำว่าพระกิ่งขึ้นไข่นะครับนะไข่แบบโอ้โหพี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับพี่ดูไข่ธรรมชาติเขาเนี่ยนะครับขออนุญาตใช้คำว่าพระกิ่งขึ้นไข่นะครับเอ้าเดิมนะไม่มีแล้วนะผมไม่เคยเจอเลยพี่ที่แบบขึ้นไข่เนี่ยนะไข่ธรรมชาติด้วย 300นะครับไขธรรมชาติแล้วก็องค์นี้สำหรับองค์นี้นะครับหลวงพ่อโตครับพี่นะครับนี่จะเป็นสมเด็จโตไหมหรือจะเป็นหลวงปู่เผือกหรือเป็นหลวงพ่ออะไรพี่ดูดินะครับสมเด็จยันยุ่งนะสมเด็จยันยุ่งที่เขาเรียกกันนะพี่นะครับเนื้อหนึกเลย เห็นไหมเนื้อหนึกเนื้อเดิมเนื้อดูง่ายสบายตาครับพี่ นะครับเนื้อหนึกเนื้อเดิมเนื้อดูง่ายสบายตา300 บาทนะครับ300แล้วก็นี่เลย หลวงพ่อแช่ม วัดตากล้อง นะครับหลวงพ่อแช่ม วัดตากล้อง เห็นไหมพี่พ่อแช่มวัดตากล้องนะ โหกริปเลยพี่ เนี่ยกริปเลยพี่พ่อแช่มนะ ดำเดิมดำธรรมชาติ300 บาทนะครับ300แล้วก็ขี่ปลาครับพี่นะครับขี่ปลานี่ดูเนื้อเนี่ย ขี่ปลานะ นะครับพี่ดูเนื้อได้นะครับขี่ปลานี่ที่ดูเนื้อได้นะครับเขาเรียกว่าเนื้อเขาเดิมเนื้อเขาธรรมชาตินะพี่นะครับขี่ปลานะ นะครับเนื้อเดิมเนื้อธรรมชาติ300 บาทนะครับขี่ปลาพี่ อ่ะแบ่งไปนะครับขี่ปลาไป300ขี่ปลา300นะครับหลวงปู่รอดนะครับนะที่เป็นพระครูรอดนะครับโอ้โหพี่ดูเนื้อได้นะครับพระครูรอดนะด้านหลังก็จะเป็นฟอนต์ตัวหนังสือครับพี่นะครับพระครูรอดนะฟอนต์ตัวหนังสือเดิมๆนะครับพี่ๆที่ชอบนะครับหลวงพระครูรอด300 บาทนะครับพระครูรอดนะแล้วก็องค์นี้จะเป็นของหลวงพ่อพรหมสอนรอดใช่ไหมเนี่ยดูดิ นะครับหรือจะเป็นอ๋อนี่ไงนะครับหลวงพ่อโตบ้านกล้วย นะครับองค์นี้พี่นันนะครับเขาเรียกว่าเป็นพระอะไรนะเป็นพระเอ๊ะผมลืมชื่อว่ะพี่นะครับเป็นหลวงพ่อโตบ้านกล้วย นะครับเนี่ยหลวงพ่อโตบ้านกล้วยครับพี่ที่เขาทำอุปคุตอ่ะ เนี่ยเดิมๆเนี่ยพ่อโตบ้านกล้วยเนี่ย300นะครับ300 บาทแล้วก็อันนี้จะเป็นพระต้องใช้ว่าเป็นพระกิ่งนะมีช่อด้วย มีช่อเขาเดิมเดียวมาดูดิ นะครับเป็นพระกิ่งมีช่อ นะครับเห็นไหมแล้วพระแท้นะครับไม่ใช่ของเล่นพี่นะครับตอนแรกนึกว่าบางหอยนะฮะนึกว่าหลวงพ่อจาดออกบางหอยนะครับไม่ใช่นะครับก็จะประมาณว่าเป็นพวกหลวงพ่อแฉ่งบางพังก็จะประมาณนี้นะครับก็จะมีหลวงพ่อจาดนะพี่นะพ่อจาดพ่อแฉ่ง นะครับก็จะมีหลายที่ที่สร้างพระกิ่งแบบนี้นะ เอาไป300พี่เนี่ยพระแท้นะครับแต่บางทีไม่มีความรู้ความเชี่ยวชาญขนาดนั้นพี่นะครับก็มาแบ่งให้พี่ๆได้ร่วมกันศึกษานะครับองค์นี้ก็สำริดพี่ สำริดที่สัก300ได้ไหมยันยุ่งด้วยนะครับน่าจะเป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับพี่300 บาทนะครับ องค์นี้ครับพี่นะครับเจ้าคุณนอ เนี่ยดูเนื้อดิ เจ้าคุณนอ เห็นไหมเจ้าคุณนอ เนี่ยเดิมๆพี่ เจ้าคุณนอ300เนี่ย เนี่ย นะ300 บาทนี่ครับแล้วก็องค์นี้ นี่เนี่ยดูเนี่ย เนี่ย เห็นไหมนี่องค์นี้พี่ได้นะเป็นพิมพ์โบราณเนี่ยครับเป็นพิมพ์โบราณหลังปาดเดิมๆเนี่ย พิมพ์โบราณเนี่ยพี่หลังปาดเดิมๆ300 บาท นะครับ ชินราชใช่ไหมพี่ นี่ครับชินราชดูดิ เห็นไหมเป็นเส้นเลยเนี่ยเห็นไหมชินราชเนี่ยเนี่ยครับองค์นี้พี่นะน้ำชินราชอาจารย์เจ๊กเขาแดง เนี่ยครับชินราชอาจารย์เจ๊กเขาแดงนี่ดูเนี่ย นี่ครับเอา300 บาทนะชินราชนะแล้วก็องค์นี้พี่นะป้อมในพี่นะป้อมใหญ่หลวงปู่บุญครับพี่ เนี่ยหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเนี่ยครับรอยตะไบเดิมเลยพี่เนี่ยร่องรอยตะไบเดิมๆเลยพี่นี่ครับป้อมใหญ่ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว300 บาทนะครับนี่ครับพี่รายการสุดท้ายและท้ายสุดจะพี่นะนางพญาพิมพ์เล็ก นะครับนางเล็กและเล็กสวยด้วยพี่นี่ครับนางพระยาพิมพ์เล็กครับพี่นี่ครับพี่ดูคาบเดี๋ยนี่คือคราบธรรมชาติคราบเดิมๆนี่ครับรอยสับรอยตัดเดิมๆเอา500 บาทนะครับนางพระยารายการสุดท้ายของเรานี่เด็ดจริงพี่นี่ครับตามชื่อช่องเลยนี่ครับช็อตเด็ดพระเครื่องนี่ครับจัดให้ในรายการสุดท้ายของเรานะครับ500 บาทนะครับก็ใครไวใครได้นะครับใครไวใครได้นะนะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงก็มาหาผมได้เลยนะพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ